Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous.
คือเมื่อวานตอนที่แบบโดรนมันตกอะฮะ คือกดขึ้นแล้วฮะมันไม่ยอมขึ้นฮะมันดิ่งลงน้ำเลย ในใจนี่คือแบบเต้นตุบตับตุบตับเนาะไปกันสองคนกับลูกบ่าวนะใช่ไหมลูก พอตกปุ๊บนี่ คือวิ่งเลยอะวิ่งไปดูแล้วก็โอ้ดูแล้วน้ำแบบ
แรง
น้ำแรงน้ำไม่แรงแต่ว่าแบบน้ำไหลเรื่อยๆแล้วก็มันลึกด้วยนะฮะน้ำไม่ปิงเนาะ ผมก็วิ่งไปไปดักหน้าแกว่าคิดว่าโดรนมันจะไหลเนาะวิ่งไปดักหน้า ลงไปที่หิน วิ่งลงไปที่น้ำแล้วก็เดินเข้าไปโอ้โหถึงเอวแล้วฮะ คิดว่าถึงเอวคงหาไม่เจอแล้ว ก็เลยเดินขึ้นมาแบบหดหู่มากนะ มาเก็บรีโมทมาดู นั่งไม่นั่งอ่ะดูยืนซ้ายยืนขวามองซ้ายมองขวาดูพระอาทิตย์ขึ้น มันทำอะไรไม่ถูกนะฮะ คิดว่าโอ้ต้องเสียตังค์แน่ๆละทีเนี้ยคงไม่ไม่ได้คืนแน่ๆละเหลือแต่รีโมทอ่ะ
แต่ขึ้นได้
ก็อีก ในใจก็จะเอ๊ะนั่นลงไปซะเลยไม่ลงละก็เลยขับรถเลย เช็ดเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็นั่งรถกลับมากับเนี่ยลูกน้อยสองคน มาได้ครึ่งทาง คิดในใจเอ๊ะเราน่าจะ เราน่าจะลงงมซะหน่อยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ขับรถย้อนกลับไปฮะขับรถย้อนกลับไปแล้วก็ ถอดเสื้อผ้าเลยฮะเช้าตรู่เย็นมากอากาศนะ ลงไปก็ ดู จี พี เอส ว่าเออเมื่อกี้น่าตกที่นี่เพราะว่าไม่รู้อ่ะ ไม่คิดว่ามันจะได้ด้วยฮะก็ลงไปแบบ แรกๆที่เรา ที่ว่ามันตกแถวนั้นอะ ถอดเสื้อผ้าลงไป ข้างในมีแต่หินนะฮะ ลงปุ๊บนี่เหยียบหินแบบ คงไม่เจออะคิดว่านะ พอเดินไปอีกนิดหนึ่งอะพอลงงไปอีกนิดหนึ่งเฮ้ยมีแต่ทรายอะ แล้วก็เดินไปเดินไปเดินไปเฮ้ยเหยียบทราย เหยียบใส่พอดีเลยอะเหยียบใส่อะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยว่าโดนแน่ๆเลยก็เลย งมลงไปโอ้โห โคตรดีใจเลยอะดึงขึ้นมานี่แบบ น้ำกระจายแต่ว่า แปลกครับมันยังมีไฟสีเขียวกระพริบอยู่อะที่โดนอะ อืม ก็เลยแบบ เก็บมือถือ เดินขึ้นไปแล้วก็ไปจุ่มน้ำใหม่ฮะถ่ายรูปเลยเนี่ยที่นะอย่างนั้นนะฮะ ก็โคตรดีใจเลยฮะกลับมานี่แบบโอเคมีหวังแน่ๆมาแช่เลยฮะ โอเค
ไม่ใช่กับข้าว
อยู่ในรถอยู่นะฮะ พอดีโดรนตกน้ำนะครับ ก็ นี่นะฮะ ได้ทำการเอ่อถอดแบตนะครับเนี่ย เอ้ย เปียกน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหม มีน้ำนะครับมีทรายด้วยนะครับ อึ๊บ โอ้โห ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไป เราจะไปทำการรักษาเองนะครับผม อ่านะฮะ โอ้ย ตอนที่จุ่มตกน้ำเมื่อกี้นะฮะลงไปงมนี่ก็ไฟที่นี่ยังเขียวอยู่นะครับ ไม่เอาแล้วฮะที่แรกอะ ไม่น่าจะน่าจะไหลไปแล้วกับน้ำแล้วอะ โอเคนะฮะ เรา กำจัดข้าวสารก่อนนะครับ โอเคนะ เราจะตักข้าวสารใส่แล้วนะ คือสมัยเป็นเด็กอะเวลาอะไรอะไรตกน้ำนะครับเราจะใช้ข้าวสารนะฮะ นาฬิกาประมาณนี้ อันนี้ก็จะลองจุ่มในข้าวสารเนาะ นี่เลยนะครับ จะค่อยมาเช็ดอีกทีนึง ค่อยมาเช็ดมาเช็ด เอาเลย ใส่ทุกที่เลยฮะ จะเสียก็ตัวนี้แหละ โอเคฮะ จะทิ้งไว้ประมาณสัก ตอนนี้แปดโมงฮะประมาณเจ็ดโมงแปดโมง ผมจะทิ้งไว้ประมาณสัก เย็นหนึ่งนะฮะ ถึงช่วงเย็นนะครับ ก็เก็บไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นะครับเรามาดูตอนเย็นกันฮะยังใช้ได้หรือเปล่าตอนนี้ก็ เราแช่โดรนไว้นะฮะก็ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายโมงแล้วนะครับโอ้ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ก็ ใส่ให้ดิ
อันนี้มันหาย
แล้วก็ได้ซื้อผู้การ ยี่สิบห้าบาทนะครับ ไปดูโดรนกันนะครับผม
โดนไม่รู้จะเป็นไงมั่ง เอ้ยโดนอยู่ลึกจัง โดนเป็นไงมั่ง
โอ้โห
ข้าวติดเต็มตัว ตัวเลย ถ้าชินอย่าเล่นพูกันพ่อเด้อ พ่อซื้อมาเองอ่ะ แล้วจะซื้อมาให้ตีเด้อ
โหดักคลอกๆแบบนี้ฮะ
เดี๋ยวมึงเอาแบตให้พ่อก่อนนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวแบตให้พ่อก่อน
อืมเอาแบตให้หน่อย แบตก็แช่ไว้นะครับไม่ต้องแช่ เราหาแบตดิ
อืม
อืม มีทุกที่ครับ
งง
พวก
ดก เอ้ย
อืม
แบตอยู่ไหน มาซะ แบตก็ไม่มี
โอ้ย
แบตสำหรับโดรนของเราอยู่ไหน
อันนี้เป็นวิธีการแบบบนดอยมาก่อนนะฮะเวลานาฬิกาเนี่ยน้ำข้าวเขาจะแช่ในข้าวสาร
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. น้ำหมูขอดูข้าวในนี้ได้ไหมคะพ่อ โอ้ ในนี้มีข้าวด้วย พ่อขาน้ำหมู
ที่ไหน
ตรงไหนนะ ตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ละ
ไม่ออกอ่ะเนี่ย
แต่มันดูจะใหญ่ก็ใหญ่เกินอ่ะ
ต้องเขี่ย
เฮ้ย
ใครบอกใครสอนอะไรงั้น ฮะใครสอน ใคร
อันนี้มันฝืดๆนะเนี่ย
ดูฝืด
หรือว่ามีเม็ดข้าวหรือว่ามันมีทราย
ๆ
เอามา
อ้าวหนูจะเช็ด อ้าวมันปัดฝุ่นไปแล้วนะ
ต้องใส่อันนี้ทานลองใส่อันใหม่ดูปากินปากินไม่ต้องเล่นลูก ลอง
มันยังมีขนาดจะมีข้าวแน่เลยอะ
เฮ้ย
ดูเหมือนจะมีข้าวอยู่ในนั้นอยู่
ข้าวเต็มเลย
เขย่าแล้วหนูได้ยินเสียง ยังมีข้าวอยู่ในนี้นะลึกมาก นี่คุณผู้ชม นี่ นะขอดูข้าวหน่อย
คงยังไม่ดีแน่ๆเลยฮะ
เดี๋ยวนี้
ข้าว ไฟยังบ่ได้
ไฟ ยังอันนั้นไม่ได้มันยังใช้งานไม่ได้เลย ต้องแช่อีกต่อไป อาจจะไปถึงตอนเลี้ยงก็ได้นะ นี่
ไม่ติดครับ
คันนี้ก็ ห่อแบบได้แล้วนะ
ไม่ติด
ก็เช็ด
ว้าว
ดีใจจริง
ว้าว
ฮัลโหล
นิดหน่อย เอาขยายหน่อยฮะ เช็ดเช็ดเช็ดตีนี้หน่อยตีตีนี้หน่อย
นิ้นก่อนไปถอยไป
ต้องมีโปรแกรมหรือเปล่า
วันนี้ต้อง วันนี้เลี้ยง
เยี่ยมฮะ
ดีไม่ต้องกลัว
มาแล้วครับผมเหมือนเดิมฮะ
ให้จริงสตาร์ทมัน อุ้ย
ใช้ได้ไหม เราไม่ใช้มือถือนะฮะเราจะลองเทสเฉยๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างบนไม่กลัวแล้วจะเบาเสียงเบาเลยนะ อ้าวไม่ได้ดูไหน
ตกลงแบบไม่ต้องซ่อมอะไรนะฮะแช่ข้าวสารนะครับ แช่ข้าวสารแล้วก็โอเคนะ นะ แช่เฉยๆนะฮะแช่ก็บินได้ครับ เป่าน้ำให้แห้งนะ เป่าน้ำให้แห้งทุกอย่างก็โอเคครับ
อะ
ข้าวสารเต็มแล้ว ทั้งทรายทั้งเนี่ยเยอะๆนะฮะครับ
อืม
เดี๋ยวก็จะลองบินดูอีกทีนะว่ากล้องนะฮะ กล้องวันนี้มีปัญหาอะไรไหมรู้สึกว่ามีอะไรอ่ะ ก็จะลองดูนะฮะว่ามันทำงานได้ปกติหรือเปล่านะ โอเคฮะปาคีนิดหน่อย นิดหน่อยครับนิดหน่อยลูกนิดหน่อย นี่ครับมานี่มานี่ โอเค
อย่างเงี้ย ก็แค่สตาร์ทให้ดังนิดเดียวเอง เนาะพ่อเนาะ นั่น มาต่อน้านะ
เหมือนจะสั่นๆนะฮะ เหมือนไม่นิ่งอ่ะ
มันจ้อง
เหมือนจะมีฝ้าที่กล้องหน้ากล้องนะฮะแล้วก็ รู้สึกว่ากินโบมันจะสั่นๆยังไงแล้วนะ
มันจ้องใส่หน้ากล้องอ่ะ พ่อขามันจ้องกัน หันหน้าหันหน้า หันหน้ากะ หันหน้า หันมา
เช้านี้เรามาดูโดรนนะครับ
มาดูโดรนสวยโอ้โห
พอดีเมื่อวานลองบินดูนะลองบินดูแล้วก็ รู้สึกว่า มีฝ้าหรือมีน้ำอยู่ที่หน้าหน้ากล้องนะฮะหน้ากล้องของโดรนนะฮะ ก็เลยทำการแช่ ถ่านในกล่องนะฮะ
ถ่านใน
ไปดูกันครับ นี่นะฮะ แช่ไว้ในกล่องนี้นะครับอ่าดูก่อนอึ๊บนี่ฮะ
โดรนเป็นไง
ลักษณะเป็นอย่างนี้เราวางถ่านไว้นะครับ ถ่าน ถ่านแล้วก็มีโดรนด้วยนะครับ มาดูกันนะ
ว่าจะมีน้ำไหม หูสะอาด
โอ้หน้ากล้อง โอ้เนี่ย
ไม่มีน้ำตาไหลอะไรเลย
ทำเมื่อวานนี้ที่ที่ ที่หน้ากล้องนี้ดูไม่ได้เลยครับมีน้ำเต็มนะ ก็เลยทำการแช่
นายถ่าน
ในถ่านในกล่องนะฮะในกล่องใส่ถ่านเอาไว้นะฮะ
ใส่ถ่านไว้ในนี้
แล้ววันนี้ก็จะดูว่าเป็นยังไงนะ
มือดำไป
โอเค
นี่ดูสิ
ไม่ใช่เตเตอร์ลูกโดรนไม่ใช่เตเตอร์ เดี๋ยวเราจะลองไปบินดูไหม
นี่ขนาดก็ยังมีพวกกันได้เยอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะลองบินดูนะครับ
ดูนี่
ครับผมตอนนี้ก็ที่หลังจากแช่ ถ่านแล้วฮะ แล้วก็เรามาจะลองมาทดสอบบิน เมื่อวานเราทดสอบแล้วฮะก็บินได้ฮะ ก็กินบอลมีปัญหานิดหน่อย แล้วก็นั่นเลยนะมีน้ำนะฮะเมื่อวานมีน้ำแล้วก็เราทำการแช่ถ่าน แล้วก็อันนี้ว่าเราจะมาบินดู วันนี้เราไม่บินที่น้ำแล้วฮะกลัวครับ เราบินที่สนามฟุตบอลเลยดีกว่านะ
กลัวจมน้ำอ่ะพ่อว่ายน้ำเก่งมากเลยนะ
เราจะลองใส่ถ่านก่อนนะครับ
ถ้าเป็นนาฬิกา
ใส่ถ่าน
มีน้ำเปียกอ่ะ
กลางปีกครับ ล็อก ใส่เมนเรียบร้อยนะว่าจะลองถ่ายได้หรือเปล่า นะครับผม ก็จะลองใช้ แบบนี้นะครับ ก็กางออกนะครับ รู้สึกได้ยินเสียงทรายอยู่นะฮะทรายน่าจะอยู่ข้างในแล้วแบบดังแกรกหนึ่งฮะ เปิดรีโมทนิดนึง เปิดรีโมทเปิด เปิดแอป แอปผมเอา เรนโบว์นะครับ กดนะฮะ หนึ่งสอง แต่แต่นะครับโอ้โห
กำโชว์ดีจ้ะ
กินโบน่าจะทำงานนะฮะนะดูอย่างนี้ก็น่าจะได้นะ
อืม
ลองดูอ่ะอันนี้อยู่หลังคาเลยฮะหลังคารถนะ โอเคเดี๋ยวขอ
จะกลัวตกกะ
นี่ก็อยู่ไกลๆหน่อยนะครับ ลองเทสดูนะ โอเค อยู่ที่หลังคารถนะครับจะบินได้หรือเปล่านะ Connect เอาละครับผมจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับดูนะว่ามันจะขึ้นไหม
พ่อค่ะจะจะถ่ายโดรนให้
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.
ลองดูหมุนดู
What the hell's wrong with me?
ลองหมุน
I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy.
ได้
Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. I was destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, that so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
มีฝ้าที่เลนอยู่นิดหน่อยนะฮะนี่ฮะ ฝ้าแบบอ่อนๆนะน้ำหนึ่งเม็ด นะ
ไหนขอดูหน่อย
หลังจากเราบินเสร็จเราเห็นแบบมีนิดหนึ่งเราเดี๋ยวเราจะไปแช่ แช่ถ่านต่อนะฮะ
ไหนขอดูหน่อยพ่อ
มันจะมีนิดหน่อยนะครับผม
ขอดูหน่อย
คือว่าเพราะมันจมน้ำประมาณสามสิบนาทีนะฮะเนี่ยจมสักประมาณสามสิบนาที มาแช่ข้าวสารเสร็จนะ ก็เรามาดูกันต่อนะไปแช่เสร็จก็น่าจะได้แล้วเอ็นโบใช้ได้นะฮะแล้วก็มันทำงานได้ทุกอย่างปกตินะ โอเคครับผม
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.